ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel ของ b e d l y February เลยครับกับการอัปเดตเกี่ยวกับประเด็นของตารางฟุตบอลของตารางไทยลีกเลยครับกับประจำวันที่ 24 เดือนมกราคมเลยครับโดยก่อนอื่นครับต้องขอความร่วมมือคุณผู้ชมกันหน่อยครับเข้ามากดติดตามให้กันหน่อยครับใครที่เข้ามาฟังกันแล้วครับทะยานขยับเข้าใกล้ที่สุดให้ 20,000 ซับผู้ติดตามในปี 2025 นี้แหละครับโดยเราขอขยับมาเริ่มต้นกันที่ตลาดซื้อขายฟุตบอลกันก่อนครับแม้ว่าจะปิดตลาดไปแล้วครับแต่ก็เปิดตัวย้อนหลังกันได้เลยครับก็เป็นทางฝั่งของสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดอีกแล้วเลยครับได้ประกาศเปิดตัวนักเตะที่มีชื่อว่าจุงฮยอนโฮเลยครับผู้รักษาประตูจากสโมสรชุนบุงชองจูเลยครับทีมในศึกเคลีก 2 ของประเทศเกาหลีใต้เข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับโดยซึ่งก็ถือว่ามือกาววัย 20 ปีนั้นครับได้เริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลอาชีพครั้งแรกกับสโมสรอย่างทางด้านชองบุงชองจูเลยครับทีมในศึกไทยลีก 2 ก่อนที่จะหมดสัญญากับทีมในฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนจะย้ายเข้ามาเปิดตัวกับทัพเดอะแรบบิทในที่สุดแหละครับซึ่งโดยสำหรับทางฝั่งของจุงฮยอนโฮนั้นครับก็จะเลือกสวมเสื้อหมายเลข1เลยเลยครับในการเฝ้าเสาให้กับ บีจี ปทุมในช่วงเลกที่ 2 ของซีซั่น 2024 นี้เลยครับประเด็นข่าวสารที่2ครับยังอยู่ตอนที่ทางฝั่งของเดอะแรบบิทเลยครับเปิดตัวนักเตะยังไม่พอครับเตรียมที่จะได้โค้ชคนใหม่เข้ามาแล้วเลยครับเมื่อทางฝั่งของเดอะแรบบิทนั้นครับก็เตรียมที่จะได้โค้ชคนใหม่เลยครับอย่างทางฝั่งของแอนโทนีฮัสซันครับเฮดโค้ชสัญชาติอังกฤษเข้ามาคุมทัพเลยเลยครับโดยอย่างที่บอกไปครับว่าทางฝั่งของเดอะแรบบิทนั้นครับที่ปัจจุบันเลยครับมีทางฝั่งของโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์ครับทำหน้าที่รักษาการหัวหน้าผู้สอนของทีมหลังจากที่ทางฝั่งของโค้ชนวลสุรชัยจตุพัทรพงษ์นั้นครับได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งไปก่อนหน้านี้แหละครับซึ่งโดยผลงานของ บีจี ปทุมนั้นครับในศึกไทยลีกเลยครับ3นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับแบ่งเป็นเสมอกับระยองเลยครับ 1-1 แพ้ราชบุรี2-1 และก็บุกไปแพ้สิงห์เชียงรายครับ1-0 ส่วนเกมล่าสุดครับในชิงแชมป์สโมสรอาเซียนครับก็ถือว่าดีหน่อยเลยครับบุกไปชนะฉานยูไนเต็ดครับทีมจากลีกเมียนมา4-1เลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับก็มีรายงานเปิดเผยเลยครับว่าทางฝั่งของสโมสร บีจี ปทุมนั้นครับเตรียมที่จะประกาศแต่งตั้งแอนโทนีฮัสซันเลยครับโค้ชในวัย 43 ปีครับสัญชาติอังกฤษเข้ามาเป็นหัวหน้าผู้สอนคนใหม่ของทีมคาดว่าเตรียมที่จะเริ่มงานในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2025 นี้เลยครับเลยซึ่งสำหรับทางฝั่งของแอนโทนีฮัสซันนั้นครับผ่านการคุมทีมชาติสหรัฐอเมริกามาอีกด้วยเลยครับและก็ทีมชาติบาห์เรนทีมชาตินิวซีแลนด์ผลงานล่าสุดครับก็คุมทีมอย่างทางด้านสโมสรอัสอาราบีเอสซีเลยครับสโมสรในลีกของกาตาร์และหลังจากนั้นครับก็ได้แยกทางกันในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี้เองแหละครับข่าวสารที่3ครับขยับมากันที่ทางฝั่งของเจ้าเทเจริญศักดิ์วงกรกันหน่อยครับแนวรุกเซโซโอซาก้าเลยครับล่าสุดเลยครับแนวรุกทีมชาติไทยคนนี้ครับได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้เลยครับสโมสรเก่าเลยครับหลังถูกถอดถอนออกจากศึกไทยลีก 2เป็นที่แน่นอนแล้วแหละครับโดยทางฝั่งของทางด้านเจริญศักดิ์วงกรนั้นครับแนวรุกวัย 27 ปีเลยครับได้โพสต์เสียดายเลยครับหลังสมุทรปราการซิตี้ สโมสรเก่าของเจ้าตัวนั้นครับถูกถอดถอนจากออกจากเมืองไทยลีกพร้อมกับปรับเงิน2ล้านบาทเลยครับหลังมีบทลงโทษอื่นเนื่องจากไม่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันในฤดูกาลนี้ในช่วงเลกที่2นั่นเองนะครับและซึ่งในล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านเจริญศักดิ์วงกรนั้นครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวเลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งสโมสรครับที่ผมรักและเคารพมากเสียดายเลยครับถ้าวันนี้จะไม่มีทีมสมุทรปราการอีกแล้วอาร์เวรีเพจอยู่สมุทรปราการเลยครับซึ่งโดยสำหรับทางฝั่งของตาด้านเจริญศักดิ์วงกรนั้นครับก็ถือเลยครับว่าเป็นที่นักเตะครับที่ได้รับการแจ้งเกิดมาจากสมุทรปราการซิตี้เลยครับส่วนในเลกที่2นี้ครับทางฝั่งของ BG นั้นครับก็ได้ปล่อยไปให้กับเซโซโอซาก้าเลยครับทีมในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นยืมตัวไปใช้งานเลยครับจากนั้นครับเรามาตอนที่บทสัมภาษณ์หลังเกมของทางด้านกุนซือปราสาทสายฟ้ากันหน่อยครับอย่างออสมานลอสเลยครับออกมาเปิดใจเลยครับว่าภูมิใจในตัวของนักเตะทุกคนที่ช่วยกันเล่นเกมรับครับหลังจากที่ทีมเหลือ10คนในแมตช์ดวลกับสโมสรไลออนซิตี้เซเลอร์นั่นเองเลยครับโดยทางฝั่งของเกมนี้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นครับต้องเหลือ10คนตั้งแต่นาทีที่43เลยครับหลังจากทางฝั่งของเคนเนตดูเกลได้รับใบแดงเลยครับถูกไล่ออกจากสนามเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับล่าสุดเลยครับหลังจบเกมดังกล่าวครับกุนซือของปราสาทสายฟ้าอย่างออสมันรอสเลยครับก็ได้ออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวเลยครับว่าก่อนที่จะพูดถึงผลการแข่งขันและรูปแบบการเล่นผมอยากจะบอกนักเตะทุกคนว่าผมภูมิใจในตัวของพวกเขาทุกคนช่วยกันเล่นเกมรับได้ดีซึ่งเป็นไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่เหลือผู้เล่นเท่ากันผมว่าเราคุมเกมได้ค่อนข้างดีแต่พอเราเหลือผู้เล่น10คนครับเราต้องมาเล่นเกมรับเลยครับและพยายามที่จะหาวิธีการเล่นเกมรุกบ้างซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากสำหรับแมตช์ต่อไปจากนี้ครับเราพยายามที่จะเก็บ3คะแนนเพื่อที่จะเข้ารอบต่อไปให้ได้เกมวันนี้ครับทุกคนรู้อยู่แล้วเลยครับว่าเล่นกับไลออนซิตี้เซเลอร์เป็นเกมที่ยากเพราะเรามาเยือนซึ่งเจ้าบ้านผลงานดีมากครับในของทางด้าน ACL 2เมื่อเหลือเรา10คนครับเราก็ต้องปรับการแก้ไขระหว่างเกมจากโค้ชทั้ง2ทีมครับไลออนซิตี้เซเลอร์พยายามที่จะเล่นเกมรุกเราก็ต้องเล่นเกมรับต่อก่อนให้ได้เลยครับโดยทั้งนี้ครับทางฝั่งของออสมานลอสนั้นครับก็ยังออกมาตอบคำถามถึงการได้จะใช้บุพรมเลยครับที่มีประสบการณ์เข้ามาเสริมทีมเลยครับโดยได้ออกมาบอกเลยครับว่าการที่มีนักเตะประสบการณ์สูงเข้ามาเป็นเรื่องที่ดีอย่างไลออนซิตี้เซเลอร์ครับก็มีผู้เล่นมากประสบการณ์เหมือนกันซึ่งนักเตะอายุน้อยของเจ้าบ้านครับก็คือ28ปีแต่ทีมของเราครับมีนักเตะที่ประสบการณ์สูงเลยครับผสมผสานกับนักเตะดาวรุ่งเราก็อยากให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งทุกคนได้เล่นเลยครับส่วนเกมกับกัวลาลัมเปอร์ซิตี้ก็เป็นเกมสำคัญแต่จริงๆเลยครับเกมสำคัญก็คือการเก็บแต้มมาได้เกมนี้ในมากกว่าเพราะเกมมันค่อนข้างที่จะถี่มากเราได้พักแค่อีก2วันครับก็จะมีแมตช์ต่อในไทยลีกแต่เรื่องที่ดีครับเกมสุดท้ายคือการที่เราได้เจอกับกัวลาลัมเปอร์ซิตี้เราจะมีกำลังใจแฟนบอลเข้ามาในบ้านอย่างแน่นอนเลยครับซึ่งสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของบุรีรัมย์ครับที่จะพัก2วันครับก็จะบุกไปเยือนนครปฐมอีกเลยครับที่สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมเลยครับในวันที่ 26 มกราคมนี้ครับในเวลา 19 นาฬิกาตรงเป็นต้นไปเลยครับจากนั้นครับเราขอปิดท้ายที่ช้างศึกU20 ปีกันหน่อยครับอย่างทางฝั่งของกองหน้าพีทีประจวบเลยครับอย่างยศกรบุรพาครับกองหน้าทีมชาติไทยU20 ปีเลยครับออกมาเปิดใจครับหลังได้เก็บตัวฝึกซ้อมกับทีมเพื่อเตรียมความพร้อมครับสำหรับการแข่งฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียU20 ปีเลยครับในปี 2025 ที่จะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ 12 กุมภาพันธ์ครับจนถึงวันที่ 1 มีนาคมที่ประเทศจีนนั่นเองแหละครับโดยล่าสุดเลยครับก่อนการฝึกซ้อมครับทางฝั่งของยศกรนันท์ครับก็ได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่าดีใจเลยครับที่ได้เข้ามาเล่นรุ่นตัวเองเป็นครั้งแรกผมยังต้องปรับการเล่นให้เข้ากับเพื่อนเลยครับรู้สึกดีเลยครับว่าเพื่อนๆเป็นกันเองพร้อมที่จะปรับตัวเข้ามากันทำความเข้าใจกันให้มากที่สุดถึงรอบแบ่งกลุ่มครับจะเจองานหนักครับแต่เราก็ต้องสู้กันไปก่อนเลยครับถ้าเราทำเต็มที่แล้วก็จะไม่เสียดายที่หลังเลยครับฝากแฟนบอลทุกคนเข้ามาเชียร์พวกเราด้วยนะครับผมจะทำทุกแมตช์ครับให้เต็มที่และแสดงผลงานออกมาให้ดีที่สุดเพื่อที่จะคว้าโอกาสในการคว้าชัยชนะกลับไปให้กับแฟนบอลแหละครับโดยเราย้ำกันอีกครั้งเลยครับใครที่จะติดตามเชียร์ทีมชาติไทยจูเนียร์เลยครับในรุ่นU20 ปีเลยครับที่จะมีเกมอุ่นเครื่อง2นัดเลยครับที่จะพบกับทีมชาติอิรักก็คือในวันที่ 25 หรือวันพรุ่งนี้เลยครับและก็กาตาร์ในวันที่ 31 มกราคมครับเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์กันต่อไปเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ